ครับ สวัสดีครับ ครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องครูไม้สายทุ่งครับ อีสานอินดี้นะครับ ทั้งสองช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ แลงมื้อนี้นะครับพี่น้อง นี่กลับมาเอาใบออกนะครับ เพื่อที่จะดินมาถมนะครับ ดินมาถมนะครับ บ่อบาดาลนะครับ ก็อยู่กับแปลงอ้อยครับ อ้อยพี่น้อง หวดบ่อมันเลย <laughs> นะครับ เพื่อเป็นการกันไฟไว้นะครับ ครับ มาถมมาจาก ว่าจะเอาจากห้ารถ พี่น้อง บ่รู้จะได้ส่ำใด เป็นหกล้อนะครับ รถหกล้อนะครับ ได้ประมาณจักสูงฝ่ามือหนึ่งก็เอานะครับพี่น้อง กันไว้ กันไฟไว้นะครับ กว้างราวๆ 2 เมตรกว่า ข้างละประมาณ 2 เมตรถึง 3 เมตรนะครับ ครับ เมื่อกี้อ้อยคุ้มหวาดเสียวพี่น้อง <laughs> ถ้าไฟไหม้นี่ไปเบิดละ นี่นะครับ นี่ครับ ยกแผงมาพู้นไว้พู้นแล้วนะครับ บ่หันไอ้ใบอ้อยคุ้มหลายนะครับ บ่เห็นแสงตะเว็นครับ ปลูกผักปลูกมีบ่ได้ครับ บ่มีน้ำ น้ำบ่ขึ้น น้ำบ่ไหลนะครับ ครับ ปลูกผักหมุนเวียนกันไปครับ แต่ละปีพี่น้องครับ สร้างงานสร้างอาชีพได้ <laughs> หมุนเวียนกันไปกับเงินเดือนพี่น้องครับ วันหยุดก็มาเฮ็ด ถือว่าอาชีพเสริมนะครับ อาชีพเสริม อาชีพเสริมเกือบส่ำเงินเดือนพี่น้อง สูสีกันเลย <laughs> ค่าเฉลี่ยกันแล้วนะครับ กะส่ำกันพี่น้อง ส่ำกันกับเงินเดือนล่ะนะครับ นะครับ แปลงอ้อยนะครับ เฮ็ดไปตัดไปเบิ่งสองสามมื้อนะครับ สองสามมื้อนี่แหละนะครับ เนื่องจากว่าโรงงานครับปิดปรับปรุงนะครับ ล้างกระทะ ปิดปรับปรุงระบบ ก็เลยหยุดไว้นะครับ วันที่ 2 นะครับ เปิดอีกครับ จะเริ่มลง ตัดลงหนังต่ออีกนะครับพี่น้อง เกือบแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวปีนี้ว่าสิเฮ็ดระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์นะครับ บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใด <laughs> ซื้อไว้แล้วนะครับ สายยาง แต่ว่าเหลือไอ้สปริงเกอร์นะครับ 1,000 กว่าบาทพี่น้อง ลงปีละนิดปีละน้อยนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไอ้สายนี่น่าจะบ่ถึงนะครับ เดี๋ยวยังม้วนหนึ่ง 200 เมตร น่าจะถึงนะครับ น่าจะถึงทุนนะครับ ได้มา 180 ถ้าจะไปอีก 200 ก็ 380 ก็ถือว่าก็สูสีพี่น้อง ไกลเติบอยู่พี่น้อง ไกลเติบอยู่ <laughs> บ่ใกล้ๆนะครับ ฮอดพุ้นก็เป็น 100 กว่าเมตรแล้วครับ ฮอดไอ้ตรงกลางนะครับ ที่มีเห็นไอ้ต้นมอน เห็นต้นหญ้าเต็มอยู่นะครับ ก็เป็น 100 เมตรแล้วนะครับ 100 กว่าเมตรแล้วนะครับ สปริงเกอร์บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดครับ รู้สึกว่ากว้างเติบนะครับ กว้างเติบ จะเจอปัญหาช่วงแปลงข้างล่างที่เหลืออยู่นะครับ เหลือที่ยังบ่ทันตัดนะครับ คือเวลาเข้าช่วงหน้าฝนแล้วน้ำสิมาขังครับ อ้อยบ่ค่อยงามนะครับ ถ้าปีใดฝนดีๆ เนี่ย ตกตลอดนะครับ คือปีที่ผ่านมานะครับ อ้อยแปลงก็ปีนี้ก็ถือว่างามอยู่นะครับเนาะ ถือว่างามอยู่ ถือว่าสูงอยู่นะครับ แต่ว่าฝนก็ตกนั่นตลอด <coughs> ว่าจะบำรุงให้มันดีกว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับ <laughs> ครับ แต่เฮ็ดผู้เดียวนะครับ มันก็ยากครับเนาะ จะมาดูแลหญ้า ดูแลน้ำ หญ้าก็หลายด้านข้างนะครับ ด้านข้างแปลง ถือว่าได้ลูกไปปีละนิดปีละน้อยนะครับ หม่องใดก็บ่ได้เฮ็ด ก็ปีต่อไปมาแก้ แก้ได้เท่าที่แก้ได้นะครับพี่น้อง เวลาก็มีจำกัดครับ ฝนตกแน่ก็เฮ็ดบ่ได้ แล้งแน่ก็เฮ็ดบ่ได้คือกันครับ ก็งดหลายเป็นเดือน ขี้ยงขี้หญ้าก็ยากครับ ดูแลน้ำก็อาจจะบ่ได้ทั่วถึงครับ เพราะว่าพื้นที่มันยาวนะครับ มันยาว มันดูแลยากนะครับ แต่ปีนี้เป็นปีที่สองนะครับ ที่บ่ได้เผานะครับ ปีที่สอง ตัวที่สามครับ ปีที่สอง ตัวที่สามนะครับ บำรุงดินให้มันดีขึ้นนะครับ ปีที่แล้วก็แบบนี้แหละพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วก็บ่หลายปานนี้ ใบปีนี้หลายครับ หนาตึ๊บเลยครับ ดีวิหลายๆ แบบครับ ใบนี่ก็เป็นปุ๋ยครับ เป็นปุ๋ยบำรุงดิน ให้ดินจากดินเหนียวให้มันดินมันร่วนขึ้นนะครับ ดินมันบ่จับก้อนกัน สองครับ ไอ้รักษาหน้าดินบ่ให้ดินแห้งไว เวลาเขาให้น้ำให้หยังไปนะครับ บ่แห้งไว สามครับ คุมหญ้า คุมหญ้าบ่ให้หญ้าเกิดนะครับ ไอ้ที่เกิด เกิดน้อยครับ บ่เกิดหลายครับ ถ้าใบมันหนานะครับ ใบน้อยก็จะเกิดขึ้นมาก็ตามจำนวนใบนะครับพี่น้อง พี่น้อง ครับ โผล่มาแล้ว <laughs> โผล่มาแล้ว แต่เมื่อกี้ก้นลงไปประมาณครึ่งฝ่ามือนะครับพี่น้อง ดินซุ่มอยู่ ดินซุ่มอยู่นะครับ ดินซุ่มอยู่ น่าจะเกิดไวอยู่ครับ แต่ดินซุ่ม ช่วงวันหยุดบ่ได้ลงมานะครับ ถ้าอยากอยู่บ้านครับ มันมีธุระหลายอย่างนะครับ บ่ได้พาพี่น้องมาเยี่ยมปงเยี่ยมแปลงนะครับ ปีที่แล้วนะครับ เป็นกอตะไคร้นี่เต็มเลยพี่น้อง ฟันออกแล้วฟันออกอีกนะครับ สับแล้วสับอีกนะครับ หลายรอบกะบ่เบิดจักเทื่อครับ ปีนี้บ่รู้จะเป็นจั่งใด <laughs> กอตะไคร้นะครับ เต็มเลย หนาตึบไปโลดครับ เบิ่งแปลงนั้นน่าจะสูงนะครับพี่น้อง น่าจะสูง แต่เบิ่งไกลก็นะครับ งามอยู่นะครับ ตอนแรกมาเบิ่งว่าบ่งาม แต่พอฝนตกมาช่วงเดือนธันวาเนี่ย ช่วงหนึ่งตกลงมา เพิ่มความยาวได้หลายนะครับ นะครับ ช่วงนี้ครับ นี่ครับ หม่องนี้ครับ ที่เป็นหญ้าหลายๆ นะครับ นี่ นี่นะครับ ช่วงโน้นหม่องนี้ หนาตึบเลยหญ้านะครับ ปีนี้น่าจะนะครับ น่าจะหลายคือเก่านะครับ สิหาใบมาคลุมไว้นะครับ โน้นนี่นะครับ นี่หม่องนี้ สิหาใบมาไว้คลุมไปก่อนครับ ฝากพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนพี่น้องครับ ให้ได้รับชมเป็นคนแรกนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆ ครับ คลิปที่เคยอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับพี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ